ข้อมูลชุดหนึ่งมี10จำนวนมีค่าเฉลี่ยเป็น45เมื่อเพิ่มข้อมูลเข้าไปอีก1จำนวน ทำให้ค่าเฉลี่ยเป็น44แล้วข้อใดเป็นจำนวนที่เพิ่มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะจับเวลานะครับจับเวลาทั้งหมด30วินะฮะเริ่มจับเวลาครับใครทำได้เท่าไหร่ตอบมาครับครูครับ หมดเวลานะฮะหมดเวลา เรามาดูกันครับว่าโจทย์ข้อนี้นี่มีคนตอบแล้วนะครับข้อมูลชุดหนึ่งมี10จำนวนครับมีค่าเฉลี่ยเลขคณิต เรื่องนี้หนีไม่พ้นนะครับถือว่าข้อนี้ถือว่าไม่นอกเหนือหลักสูตรนะครับไม่นอกเหนือหลักสูตรนะเรื่องค่าเฉลี่ยครับ ค่าเฉลี่ยน้องรู้จักแล้วหายังไงครับ ค่าเฉลี่ยคือทำไงฮะ เอาข้อมูลทุกตัวมารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลนะน้องสามารถบอกผมทำไม่ทัน20กว่าข้อจริงครับจริงครับ ข้อสอบไม่มีนาฬิกาบอกได้วิดีโออาจารย์ดูไป2รอบก็ผ่านได้ครับโอ้ขนาดไม่ทัน20กว่าข้อยังผ่านเลยโอ้เยี่ยมมากครับนะเยี่ยมมากเยี่ยมมากสู้ๆนะครับครูค่าเฉลี่ยมันมีอีกแบบหนึ่งครับคุณครูแบบค่าเฉลี่ยแบบ2กลุ่ม2กลุ่มเขาเรียกแบบถ่วงน้ำหนักนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกนึกถึงตอนเกรดเฉลี่ยทุกคนรู้จักเกรดเฉลี่ยใช่ไหม เกรดเฉลี่ยมันถ้าเราได้ A หรือเราได้เกรด 4เนี่ย มันต้องดูด้วยว่ามันกี่หน่วยเกรดถูกต้องไหมเราจะต้องเอาน้ำหนักเนี่ยคูณกับ เกรดที่ได้ บวกกับน้ำหนักคูณเกรดที่ได้หลายๆวิชาทำแบบนี้แล้วหารด้วยน้ำหนักทั้งหมดก็คือ น้ำหนักของทุกวิชาทั้งหมดนั่นเองนะครับนั่นคือการคิดเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักนะครับอันนี้ก็อาการเดียวกันนะครับเขาบอกว่าไงครับเขามีข้อมูลอยู่10จำนวนวาดภาพไปดูนะมีข้อมูลอยู่10จำนวน มีค่าเฉลี่ยเป็น45 x bar เป็น45เขาบอกถ้าเขาเพิ่มมาอีก1จำนวน นึกภาพนั้นนึกภาพตามเพิ่มมาอีก1จำนวนคือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ จะทำให้ค่าเฉลี่ยนั้นเปลี่ยนไป44นะครับ คำถามครับ คำถามนะ อันนี้เหมือนติวเลยว่ะนะฮะ <laughs> คำถามครับอาจารย์นี่ติดนะคำถามครับ44คือค่าเฉลี่ยของข้อมูลกี่จำนวน44นะคือค่าเฉลี่ยของข้อมูลกี่จำนวน ถ้าเราอ่านโจทย์ไม่ผิดพลาดน้องจะรู้เลยว่า44คือข้อมูลของ11จำนวน ใช่ไหม11จำนวนทำไม11จำนวน ก็เดิม10คนน่ะมันได้45ใช่ไหมค่าเฉลี่ย เพิ่มข้อมูลเข้าไปอีกตัวหนึ่งเพิ่มข้อมูลไงจากเดิมมี10ไงเพิ่มข้อมูลไปอีกตัวหนึ่งแสดงว่ามี11ตัวนะครับเพราะนั้นข้อมูล11ตัวเนี่ยมันจะได้เป็น34 51จำนวนเยี่ยมมากครับครูครับมันมี11จำนวนครับเพราะฉะนั้น ค่าเฉลี่ยรวมทั้ง11จำนวนนี่คือได้44นะครับน้องก็มีหน้าที่เอา44คือค่าเฉลี่ยรวมนะครับอันนี้วงเล็บให้ค่าเฉลี่ยรวมหาได้จากไหนครับ นึกตอนคิด เหมือนเกรดคิดเหมือนเกรดเฉลี่ยนะครับ ข้างล่างหารด้วย11จำนวนนะ แต่ข้างบนครับน้องจะต้องเอา10จำนวนเฉลี่ยแล้วได้45เอาจำนวนนะครับเอาจำนวนเหมือนหน่วยกิตอะนะครับเหมือนหน่วยกิตนะฮะคูณกับเกรดของมันเพราะฉะนั้น10คนเนี้ยนะครับ10คนนี้นะ10จำนวนนี้ได้เกรด45อาการประมาณนั้นนะครับบวกกับอีก1จำนวนใส่เลข1ให้ อีก1จำนวนที่ไม่รู้ว่าเติมเข้าไปเท่าไหร่ พวกเราฝึกนะอาจารย์บอกนะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับพวกเราฝึกนะไม่ใช่เรื่องยาก เราจะไม่ค่อยเข้าใจตัวเองว่าเอ๊ะมันจริงหรือว่าอาจารย์แก๊ปพูด น้องลองไปถามคนที่สอบได้นะครับแล้วคนที่ไม่ต้องเอาปี63เราเอาปี61ก็ได้ก็จะมีคนหลายๆเอกนะครับที่เกลียดคณิตศาสตร์มากๆนะแต่พอมาเจออาจารย์นะครับได้ฝึกกับอาจารย์ เอาเถอะอาจารย์มีวิธีนะครับในการเตรียมตัวให้พวกเรานะเดี๋ยวใครอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วฟังนะครับเดี๋ยวไปติวในกลุ่มนะหลัง 2 ทุ่มไปนะครับเอาข้อนี้ก่อน ข้อนี้เราจะหาค่า x ครับคุณครูหาค่า x ทำยังไงล่ะ ทำยังไงครับแก้สมการ คูณไฟ11ขึ้นไปครับ คูณไฟ11ขึ้นไป คูณไฟไป11คูณ4ได้44ใส่4ทด4 11คูณ4ได้44ทด4เป็น48เท่ากับ10คูณ45ได้450ครับบวก x ครับ อยากได้อะไรครับ อยากได้ตัวที่เพิ่มเข้าไปไอตัวที่ไฮไลท์สีเขียวนะเพราะนั้นเอา450ครับจากบวกอยู่ย้ายเป็นลบครับเพราะนั้นถ้าทุกคนลบเลขไม่ผิดเราจะได้ว่า x เพราะฉะนั้น x ของเราจะเท่ากับ34ครับครู คำตอบข้อนี้คือ34ครับ ปฐมวัยไม่ต้องคิดปฐมวัยแค่เปิดก็เงือบแล้วค่ะอาจารย์ก็นะ แต่อาจารย์บอกเลยนะเอกปฐมวัยก็มีคนสอบได้นะมีคนสอบได้ที่1ด้วยนะครับแต่เพียงรอบนี้มันสอบได้น้อยเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในเอกปฐมวัยก็ต้องมีคนที่ทำคณิตศาสตร์ได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเอกปฐมวัยเฮ้ยเราจะไม่ฝึกเลยเหรอ นะวันนี้อาจารย์แก๊ปมาติวให้พวกเราเฉยๆนะครับ มาติวให้พวกเราเฉยๆมันจะมีกลุ่มลับด้วยนะคุณครูสามารถสมัครได้นะครับกับเพจเราจะได้เจอทุกวิชาเลยนะครับกับการเตรียมตัวสอบนะฮะใครจะสอบท้องถิ่นใครจะสอบครูกทมใครจะสอบรอบไหนปีหน้านะครับสามารถลงคอร์สนี้ได้เลยครับเป็นคอร์สออนไลน์นะครับเจออาจารย์แก๊ปเจอรองผอ.เก่งเจอครู อาจารย์เทพเจอครูบีทเจอเต็มไปหมดเลยนะครับสามารถติดตามได้ในคอร์สออนไลน์นะครับนะ ที่สำคัญ น้องจะได้หนังสือไปด้วยและได้ DVD ไปด้วยนะครับ DVD ในการเตรียมตัวสอบไปด้วยแล้วได้เข้าคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นที่ เขาเรียกไงคุ้มพอสมควรนะครับน้องติดต่อสามารถติดต่อได้เลย